สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปทำบุญและเที่ยวชมพุทธสถานครองราชย์ หกสิบ ปี ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลก่อเอ้ อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี ติดถนนแจ้งสนิท เส้นทางอุบลยโสธรร้อยเอ็ด ถ้าเดินทางจากอุบลราชธานีมา ก่อนที่จะถึงอำเภอเขื่องใน ประมาณ สี่ กิโลเมตร จะมองเห็นพุทธสถานครองราชย์ หกสิบ ปี สถานที่ติดถนนอยู่ทางด้านซ้ายมือครับ จากถนนหน้าพุทธสถานเข้ามา มองไปทางด้านขวามือ จะเห็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ชื่อว่า พระพุทธปิยโพธิมงคล ซึ่งชาวบ้านนิยมเรียกว่า พระใหญ่เขื่องใน จากถนนใหญ่เข้ามาพุทธสถาน ทางด้านซ้ายมือ จะเป็นที่จอดรถโดยเฉพาะรถยนต์ขนาดใหญ่ สำหรับรถยนต์ส่วนบุคคลสามารถขับเข้ามาจอดด้านใน ซึ่งอยู่ใกล้พระใหญ่ และสถานที่อื่นๆ เช่น ที่นั่งพักผ่อน ที่ทานก๋วยจั๊บฟรี ที่ดื่มกาแฟฟรี ห้องน้ำ และอื่นๆ จากหน้าห้องน้ำ กำลังจะพาไปที่ตั้งขององค์พระใหญ่ หรือที่ประดิษฐานขององค์พระใหญ่ ก่อนที่จะถึงที่ประดิษฐานหรือที่ตั้งขององค์พระใหญ่ ทางด้านซ้ายมือ เจ้าหน้าที่พุทธสถาน ได้จัด น้ำร้อน มีกาแฟ สำหรับให้ ผู้ที่มาทำบุญและท่องเที่ยว ได้ชงดื่ม ชงเองครับ ไม่คิดค่าบริการ น้ำร้อนฟรี กาแฟฟรี ส่วนผู้ที่จะร่วมทำบุญก็แล้วแต่ศรัทธา อันนี้คือไข่ต้มนะครับ สามารถ นำไป ทาน ไม่จำกัดจำนวนฟองนะครับ อันนี้คือทาง บันไดขึ้นไป ไหว้พระใหญ่ ถ้าไม่ขึ้นทางด้านข้างก็สามารถไปขึ้นด้านหน้าได้ ขึ้นได้หลายทางครับ ส่วนผมจะขึ้นบันไดทางด้านข้างนี้ สามารถขึ้นบันไดทางด้านข้างก็ได้ด้านหน้าก็ได้ขึ้นได้หลายทางนะครับเพื่อที่จะไป ที่ตั้งพระพุทธรูป ไปทำบุญและไหว้พระ ก็มีรูป หลวงปู่ติดไว้ทางด้านซ้ายมือหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่น หลวงปู่ชา อันนี้คือ องค์พระที่ตั้งไว้สำหรับ ผู้ที่มาทำบุญ มีคำกล่าว คำถวาย ส่วนด้านบนพระพุทธรูปที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้ก็จะเป็นพระใหญ่เขื่องใน ออกจากพระพุทธรูปองค์เล็กที่ตั้งไว้ด้านล่างมองไปทางด้านขวามือโดยรอบ อันนี้ด้านหน้าของพระใหญ่นะครับ ทางด้านหน้านะครับ พระใหญ่เขื่องในหรือพระพุทธปิยะโพธิมงคล เป็นพระปางสมาธิ ขนาดหน้าตักกว้าง สิบเก้าจุดหนึ่งเก้า เมตร ความสูงองค์พระพร้อมฐาน สามสิบห้า เมตร เป็นการรวมศิลปะสามสมัยอยู่ในองค์เดียวกันคือ หนึ่ง แบบเชียงแสน สอง แบบสุโขทัย และ สาม แบบรัตนโกสินทร์ ผมกำลังจะเดินทางจากองค์พระเล็กที่อยู่ด้านล่าง จะขึ้นไปที่ ประดิษฐานหรือที่ตั้งพระพุทธปิยะโพธิมงคล หรือ พระที่ชาวบ้านนิยมเรียกว่าพระใหญ่เขื่องใน ซึ่งอยู่ชั้นที่สองนะครับตอนนี้ผมเดินขึ้นมา ด้านบนแล้วนะครับ เดินขึ้นมา มองไปทางขวามือตอนนี้ผมมาถึงลาน ที่ประดิษฐานพระใหญ่เขื่องในหรือว่าพระพุทธปิยะโพธิมงคล อันนี้คือฐานของพระใหญ่เขื่องในนะครับ นี่ภาพนี้ก็คือภาพที่ถ่ายด้านข้าง พระพุทธปิยะโพธิมงคลนะครับ เดี๋ยวผมจะ เดินไป ด้านหน้า ตอนนี้ผมอยู่ชั้นที่สอง ชั้นที่ ประดิษฐานหรือ ชั้นที่ตั้งของพระพุทธปิยะโพธิมงคลซึ่งชาวบ้านนิยมเรียกว่าพระใหญ่เขื่องในอันนี้ด้านหน้าขององค์พระ หลังคานี้ก็คือหลังคาองค์พระเล็กนะครับที่ชาวบ้านไหว้ อยู่ชั้นล่างนะครับเดี๋ยวผมจะเดิน อรอบขวาของ องค์พระใหญ่ เดินเวียนขวาครับ ทางด้านซ้ายมือก็มีบันไดขึ้นลง ขึ้นได้หลายทางนะครับ อันนี้เป็นบันไดขึ้นลงทางด้าน ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่ผมจะเดินเวียนขวาไปทางด้านหลังองค์พระพุทธปิยะโพธิมงคล หรือพระใหญ่เขื่องในนี้ ด้านหลังองค์พระครับ แล้วก็กำลังจะรอบ ฐานของพระพุทธปิยะ โพธิมงคล ทางด้านหน้าก็คือ ทางที่ผมขึ้นมานะครับทางด้านซ้ายส่วนทางด้านขวาก็คือทางด้านหน้าองค์พระที่ผมเดินไปเมื่อสักครู่นี้ ตอนนี้ผมกำลังจะเดินลง ทางเดิมนะครับเพื่อลงไปชั้นล่าง มาถ่ายข้างล่างบริเวณหน้าพระใหญ่เขื่องในนะครับจากทางด้านซ้าย ไปทางด้านขวา บริเวณเดินรอบ ถ่ายตอนนี้ผมอยู่ด้านหน้าองค์พระใหญ่เขื่องในครับ อลองถ่ายขึ้นไปดูสวยงามมากครับ โปรดติดตามคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ